ทำนายดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ โดยใช้ไพ่เทพฮินดู 5 ใบ 1. ตัวตน ไพ่ดันวันตรี เทพแห่งการแพทย์ วันนี้คุณมีพลังแห่งการเยียวยา และความสงบในจิตใจ คุณเป็นผู้ที่คนรอบตัววางใจ และเข้าหาเพื่อขอคำปรึกษา ข้อดี มีเสน่ห์จากความอ่อนโยนและความเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างจริงใจ ข้อควรระวัง อย่ารับปัญหาคนอื่นมาจนเกินพอดี เพราะอาจทำให้คุณเหนื่อยล้าและเครียดโดยไม่จำเป็น คำแนะนำ จงใส่ใจตัวเองก่อน แล้วแบ่งปันพลังบวกออกไป จะทำให้คุณรักษาสมดุลได้ดีที่สุด 2. การงาน ไพ่เศรษฐนาค พญานาคพันเศียร การงานวันนี้มีภาระมาก แต่คุณมีพลังและความมั่นคงพอที่จะจัดการได้ งานที่เข้ามาเหมือนทดสอบความอดทน ข้อดี คุณทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และมีวินัยสูง สามารถรับผิดชอบงานหนักได้ ข้อควรระวัง ระวังความกดดันและการแบกรับเกินกำลัง อาจทำให้เหนื่อยใจและหมดพลังได้ คำแนะนำ จัดลำดับความสำคัญของงาน แบ่งเวลาและพักผ่อนบ้าง จะทำให้งานเสร็จลุล่วงได้ดียิ่งขึ้น 3. การเงิน ไพ่กายตรีเดวี พระแม่กายตรี การเงินวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีพลังแห่งการอุปถัมภ์และโชคลาภจากความศรัทธา ข้อดี มีเกณฑ์ได้รับเงินจากผู้ใหญ่ ผู้มีพระคุณ หรือจากการทำบุญแล้วส่งผลตอบกลับ ข้อควรระวัง ระวังการใช้เงินเพื่อเอาใจผู้อื่น หรือการใช้ไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น คำแนะนำ ใช้เงินอย่างมีสติและแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ จะยิ่งเสริมโชคลาภและความมั่นคงทางการเงิน 4. ความรัก ไพ่วาระอวตาร อวตารหมูป่า ความรักวันนี้มีพลังแห่งการปกป้องและการเสียสละ คนมีคู่จะช่วยเหลือกันในยามลำบาก ส่วนคนโสดอาจได้พบคนที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยและมั่นใจ ข้อดี ความรักมั่นคง จริงใจ และเต็มไปด้วยพลังการดูแลเอาใจใส่ ข้อควรระวัง ระวังการปกป้องมากเกินไป จนกลายเป็นการควบคุม หรือการยึดติดเกินไป คำแนะนำ ใช้ความเข้าใจและการให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน จะทำให้ความรักเจริญงอกงามอย่างมีความสุข 5. สุขภาพ ไพ่หนุมาน หนุมาน สุขภาพวันนี้แข็งแรง มีพลังล้นเหลือ คุณพร้อมจะเผชิญทุกกิจกรรมด้วยความสดใส ข้อดี มีพลังและความแกร่งทางร่างกาย สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้เต็มที่ ข้อควรระวัง ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ หรืออาการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวที่หักโหมเกินไป คำแนะนำ ควรออกกำลังกายอย่างพอดี และเสริมด้วยการพักผ่อนเพียงพอ จะทำให้สุขภาพสมบูรณ์ยิ่งขึ้น บทสรุปไพ่รวมทั้ง 5 ใบ วันนี้ของผู้ที่เกิดวันศุกร์เต็มไปด้วยพลังแห่งการช่วยเหลือ ความมั่นคง และความทุ่มเท คุณมีเสน่ห์จากความเมตตา การงานหนักแต่สำเร็จได้ การเงินมีผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุน ความรักมั่นคง และสุขภาพแข็งแรง ข้อดี คุณมีพลังใจและความเมตตาทำให้ได้รับการยอมรับ งานมั่นคง การเงินมีโชค ความรักจริงใจ และสุขภาพแข็งแรง ข้อควรระวัง ระวังการแบกรับมากเกินไป รายจ่ายที่ไม่จำเป็น และการหักโหมจนเหนื่อยล้า คำแนะนำ รักษาสมดุลระหว่างการให้กับการดูแลตัวเอง ใช้สติและความพอดี ทุกเรื่องจะดำเนินไปอย่างราบรื่น และก้าวหน้าอย่างมั่นคงครับ ปิดท้าย นี่คือคำทำนายดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ด้วยไพ่เทพฮินดูทั้ง 5 ใบ หากคุณใช้ความเมตตา ความอดทน ความศรัทธา และความพอดี ทุกสิ่งจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ทั้งการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ